สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนในการโหลด XAMPP กันนะครับ พร้อมกับวิธีการใช้งานเบื้องต้น อย่างแรกให้เราโหลดโครมขึ้นมาก่อน จากนั้น search คำว่า XAMPP จากนั้นให้เลือกกดอันแรกเลยนะครับ จากนั้นให้เราเลือกเวอร์ชันที่ต้องการที่เราขอให้เราเลือกเวอร์ชันที่เราต้องการในการดาวน์โหลดนะครับ มีทั้ง Windows Browser Linux แต่ผมจะใช้ของ Windows นะครับ จากนั้นรอสักครู่ โอเคได้แล้ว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 รอสักครู่ รอสักครู่ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดเปิดมันขึ้นมา ไม่ต้องสนใจอะไรของผมนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ให้กด next รัวๆเลยครับ กด next รัวๆเลย จากนั้นก็รอ รอไปเลย เสร็จแล้วนะครับ มันเสร็จแล้ว ตอนนี้เราจะมาสอนวิธีการเปิดเซิร์ฟเวอร์กันนะครับ โดยใช้ XAMPP อย่างแรกเปิดแอปขึ้นมากด Start กด Start จบ แล้วเราจะทำการสอนการเปลี่ยนพอร์ตกันนะครับ อย่างแรกกด Ctrl F พิมพ์คำว่า listen จากนั้นกด Enter จากนั้นเปลี่ยนพอร์ต 80 เป็นพอร์ต 88 นะครับ นี่ก็จะใช้งานมันก็จะใช้งานได้เลยนะครับ ทีนี้เราจะมาสอนในการเข้าเว็บเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ พิมพ์ 127.0.0.1 นี่แล้วเราก็จะมาเข้าเว็บของ XAMPP เขานะครับ ไม่สิ เว็บเซิร์ฟเวอร์ของเรา จากนั้นเราจะลองเปลี่ยนมาเป็นพอร์ต88ดูนะครับ ว่าจะได้ผลไหม นะครับ เราจะมาเปลี่ยนพอร์ตเป็น 88 กันนะครับ จากนี้ครับ เปลี่ยนทั้งตรง listen แล้วก็ position เลยนะครับ วิธีในการเข้าเซิร์ฟเวอร์ของรหัสที่ไม่ใช่ 80 ทำอย่างนี้นะครับ อย่างแรก ให้เราเข้าเว็บเซิร์ฟเวอร์ก่อน จากนั้นพิมพ์ 88 นี้เราจะมาสอนในการสร้างไฟล์ในไฟล์ของ Xammp กันนะครับ อย่างแรกให้เราเข้าไปที่ไฟล์ Xammp ก่อน เข้า htdoc จากนั้นให้กดสร้างไฟล์ ให้กดสร้างโฟลเดอร์เลยครับ จากนั้นให้เรากดเข้าที่ VS Code กดไฟล์ กด Open Folder จากนั้นก็ไปกดที่โฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ สักครู่นะครับ คอมผมกาก จากนั้นให้เรากดสร้างไฟล์ php นะครับ โดยใช้ชื่อว่าอะไรก็ได้ แต่ผมจะใช้คำว่า work จากนั้นก็ .php นะครับ php แนะนำให้โหลด extension ก่อนนะครับ เพื่อความสะดวก เราจะมาสอนวิธีการเข้าเว็บเซิร์ฟเวอร์ของไฟล์เรานะครับ ครับ โดยการที่เรานั้นจะพิมพ์ โดยเรานั้นจะทำการแทนที่ dashboard ด้วยชื่อไฟล์ของเรานะครับ วิธีการเขียนโค้ดในของ PHP กันนะครับ อย่างแรกให้เราต้องพิมพ์ อย่างนี้ก่อน ให้เราทำการพิมพ์ในการเปิด PHP ก่อน จากนั้นให้เราพิมพ์ echo echo ของ PHP จะเท่ากับ print ของหลายๆภาษานะครับ จากนั้นพิมพ์อะไรที่เราต้องการได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ